สวัสดีครับผม ที่นี่อำเภอขุนหาญนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับงานผลไม้ของดีศรีขุนหาญนะครับ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ สี่ นี้นะครับ อีกสองวันข้างหน้า ณสนามวงกลมนะครับก็มีการตั้งร้านตั้งแผงตั้งเวทีต่างๆนะครับ เตรียมตัวในงานผลไม้ของดีศรีขุนหาญในวันที่สี่ กรกฎาคมนี้นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ผ่านมาที่อำเภอขุนหาญนะครับ ก็จะพาชมบรรยากาศภายในวงกลมอำเภอขุนหาญนะครับ กับการเตรียมงาน มีทั้งของเล่น มีทั้งร้านค้าขายของรอบๆสนามวงกลมด้วยนะครับผม นี่ยังไม่ถึงงานดีนะครับ แต่การเตรียมตัว ก็เริ่มใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกสองวันนะครับ เชิญชมเชิญเที่ยวนะครับ กับงานผลไม้ของดีศรีขุนหาญ วันที่สี่กรกฎาคมนะครับผม เดี๋ยวถึงวันงานนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพาไปเที่ยวชมงานของดีศรีขุนหาญนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาชมบริเวณรอบๆงานก่อนนะครับผม สวัสดีครับ